สวัสดีครับคุณพ่อครับ ผมอยากให้คุณพ่อช่วยยกตัวอย่าง ว่าชาวพุทธ ต้องเป็นผู้ตรง คุณพ่อช่วยอธิบายให้ฟังด้วยครับ
ตอนเป็นนักเรียนในร้อยปี3เนี่ยนะ อาจารย์ภาษาไทย สอนภาษาไทยวรรณคดีทุกเรื่องเลยที่เขามีกันในประเทศไทยแล้วก็ สุภาษิตโคงโลกคณิติ สุภาษิตโคงโลกนิติก็ต้องท่องได้หลายบท นะจะยกมาให้ฟังสุภาษิตโคงโลกนิติ แม่น้ำคดคุ้งเคี้ยวควรจรดูรูปไปด้วยนะ แม่น้ำคดคุ้งเคี้ยวควรจร เหล็กคดทำเคียวลอน ไล่ข้าวทำเคียวเกี่ยวข้าวไง ไม้คดนำมาทอนทำซี่กงนา ไอ้ซี่กงรถหรือเกวียนสมัยโบราณ คนคดดังคูดเน่าบ่ต้องการงานใช่ไหม คือเหล็กคดก็มาทำประโยชน์ได้ทำเคียวเกี่ยวข้าวไม้คดนำมาทอน ทำ ซี่กงล้อเกวียนแต่นี่แม่น้ำคดคุงเคี้ยวควรจรเพราะอะไรเพราะน้ำมันไม่เชี่ยว แม่น้ำไหนที่ตรงแนวแล้วโอ้โหน้ำมันไหลเชี่ยวกรากเลยเวลาพายไปก็ทวนน้ำใช่ไหมเนี่ย โบราณท่านสอน ทีนี้คนเราเนี่ยนะชาวพุทธจะต้องเป็นผู้ตรง ทุกอย่างเนี่ยมาจากเหตุผลจึงจะเกิด อย่างเราได้ยินเสียงอยู่เนี่ย เราได้ยินเพราะมีเสียงใช่ไหมมากระทบหู เสียงเป็นเหตุได้ยินเป็นผลเนี่ยกฎแห่งเหตุผล เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีเหตุผลไปเชื่อโน่นนี่ไม่เชื่อกฎแห่งกรรมกฎแห่งเหตุผลเราทำกรรมไว้เราก็ได้ผลแห่งกรรมอันนี้เป็นอุบาสกอุบาสิกาต่ำช้าเร็วทรามเศร้าหมองมีมลทินละไปเปิดดูได้ในจันทานสูตรอันนี้สำคัญนะ เราจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีหรือเลว ไปเปิดดูจันทานสูตรเราเข้าข่ายกี่ข้อล่ะ เนี่ยเขามีวันแห่งความรักกันเราก็ไปฉลองกับเขาเนี่ยเราเป็นชาวพุทธเราไปทำตามศาสนาอื่นยังไง พระพุทธเจ้าตรัสที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่เราเห็นว่ามีความสุข แต่จริงอยู่ สามีภรรยาต้องรักใคร่กันหนุ่มสาวจะต้องรักใคร่กัน แต่ในที่สุดแล้วการพ้นวัฏฏะอันเป็นทุกข์เราต้องละ เรื่องเหล่านี้ทีนี้ ที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะไม่ตรง เพราะอะไรอ่ะ พอพระพุทธเจ้าท่านตรัสใช่ไหมก่อนเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานท่านตรัส ดูก่อนพวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะอย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลยแล้วนี่เขา มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะไหมพระพุทธเจ้าตรัส มีธรรมเป็นสรณะคืออะไรท่านก็ตรัสก็คือสติปัฏฐานสี่อย่างที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยย้ำนักย้ำหนาเลยก็พิจารณาลงไปสิมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะใช่ไหมเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นสรณะแล้วเราจะไปพึ่ง สิ่งอื่นไปพึ่งพญานาคไปกราบแล้วจะรวย ไปพึ่งรูปปั้นยักษ์ที่มาหลายวัดเหลือเกินสร้างรูปปั้นนั่นนี่ สูงตระหง่าน เหนือกว่าพระเศียรพระพุทธรูปในโบสถ์เนี่ยควรไหมชาวพุทธไม่ควรทำไม่มีในสมัยพุทธกาลในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย สละพระราชทรัพย์ตั้ง81โกฏ สร้างพระวิหาร 84,000 หลัง ไม่มีที่ท่านจะสร้างรูปปั้นในศาสนาอื่น มาในพระอารามที่ท่านสร้างเพราะฉะนั้นชาวพุทธเราเดี๋ยวนี้ กลายเป็นผู้ไม่ตรง ไม่เหมือน โครงสุภาษิตใช่ไหมแม่น้ำคดคุงเคี้ยวควรจรเราไปทำไปตรงกันข้ามพระพุทธเจ้าตรัส เธอจงมีตนเป็นเกาะมีตนเป็นสรณะแล้วเดี๋ยวนี้เราไปพึ่งอะไรไปอ้อนวอนโน่นนี่ขอนไม้ผุผุเพื่อจะได้ถูกหวยเนี่ยผิดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นที่พูดมานี่เพื่อที่จะเตือนชาวพุทธให้ปฏิบัติตามคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเคร่งครัด